ครับสวัสดีฮะ นี่อยู่กับรายการครัวบรรลัย
ทำไมฉันต้องมาทำงานหนัก
EP 2คลิป EP แรกไปนุกบน ไปทำหมูหมักที่มือครับ วันนี้
หมูหมักกุ้ง
เราจะมาซีฟู้ดกัน เพราะว่า
กันพอแล้ว
เราไม่ได้ไปชลบุรีกับไอ้พวกนั้น
หั่นผัก ซอยผัก
เอาอีก
มันได้กินซีฟู้ดตลอดเลย
เออพอลูกนี้แหละ
หอมมนุษย์
อันนี้มือหั่นนะฮะ มือหั่นจาก อะไร
ชายโกแฟมิลี่
จากโกแฟมิลี่
ถ้ามีเลือดนี่หั่นมือ
ฮะ
ถ้าเลือดออกนี่หั่นมือ
ไม่ใช่หั่นครับ
ถ้าเลือดไม่ออกล่ะ
หั่นหำ
มือซอย
อะไร
โอ้อันนี้ไม่
ขอเล็กๆนะ
โอ้
ขอ1 ไมครอน
มือซอย
มันซอยมันไม่ใช่อย่างนี้
เฮ้ยไม่ใช่พี่ไอ้น้อง
ยิกยิกแหม
ไม่ อันเนี้ยมันต้องใหญ่ก่อนอันเนี้ย
ขาดผงชูรสว่ะ
ขาดผงชูรสออมขาดผงชูรส
กูจะซื้อบอกไม่ใช้
แมงเด็กดีไม่กินผงชูรส ใช่ป่ะ
รสชาติแปลกๆเป็นน้ำปลาเนี่ยบูดหรือเปล่า
สติ๊ปมานาน
สกินมานาน สองใบสองใบ ตอนนี้ถึงขั้นไหนแล้วครับเชฟยามาดะ
อันนี้ เรากำลังที่จะ ซอยหอมนะฮะ
โอ
ทางนี้
้ แม่ค้ามันไม่ให้ลากอะไรมา
รากผักชีฮะ
โอ้โห
คือว่าเขาขายแยกครับ
โอ้หวยแท้ๆเติมน้ำลงไป
ร้านนี้ขายแยกทำไมไม่ตัดรากหอมออกให้กู
ต้องเป็นน้ำดื่มอะไรครับ
คริสตัล
โอ้เขาได้จ่ายไหม
ไม่จ่าย
เขาไม่ได้จ่ายครับ ขอชี้ร้านไม่เอ่ยเลย ให้รากต้นหอม
มีดเล็กเกินไปปะซอยไม่ถนัด
ไม่ถนัด
มันเผ็ดไม่เผ็ด ว่ามันปลาไม่พอ
ซื้อแม็กกี้ไหม
มึงเอาดีๆ
ไปเซเว่นสักครั้งหนึ่งแล้วก็ซื้อมาให้ครบทุกอย่าง
ใช่
ไปซื้อด้วย กาวชิมดิ ไม่เอา
กูเองไหม กูตัดสินใจให้ทุกคนแทนทุกคนได้
น้ำปลามันน้อยเกิน
ดูครับ ว่าน้ำจิ้มฝีมือบักพงศกรมันจะเป็นยังไง ทำหน้าเหมือนแม่ง
มีผงชูรสไหม
นั่นไง ว่าแล้วผมชูรส
มันเปรี้ยวมันไม่เค็ม
นั่นแหละน้ำปลามันเหลือนิดเดียว
มันไม่ถึงว่ะเพื่อน
มึงส่องไฟดิ
อ่านไปซื้อด้วย
เดี๋ยวกูเอง
อะไร
ไม่เห็น
กูจัดให้
ไกลเกิน
อย่าบอกว่าใส่ซอส
ต้องแบบให้มันสาดให้มันเห็นหน้ามัน
มีข้าวคั่วไหม
น้ำปลาแหม
ไปซื้อ มีเดลิเวอรี่ไหม
มีที่ไหนล่ะ
เซเว่น
แมนไปจัดมา
ไม่ไกลนะไม่ไกลมาก เดี๋ยวกูพาไปซื้อมา
ไปกับพี่เกาก่อน
เดี๋ยวเรา
เราจะพักไว้กันนี้ก่อนครับ
รอถ่าย
A few moments later.
ครับตอนนี้ทำอะไรครับเชฟ
ตำขี้ดีกว่าตำสด
หมักหมูอยู่
ใครลอยน้ำยา
หมักหมูในถังน้ำแข็งเนี่ย
เดี๋ยวใครลอยน้ำยาครับ
น้ำยาเลย
ใครอยากไปลอย
เอาไว้ใน รองเท้า
ใครจะไปลอย
แม่โทรมา
เฮ้ยมี
ฮัลโหล
ไฟแช็กอันใหม่เว้ย
ไปเช็คอันใหม่
อันนี้มันเปียกน้ำอ่ะ
ก็เปลี่ยนหัวรถมันมีสองตัวสำรอง
เฮ้ยตากล้อง
เอาเก่า
โอ้โหเหี้ยกูไม่ฮะ
อันนี้มันเปียกน้ำว่ะ
อะไร
ไปเช็คเปียกน้ำ
มีอันเดียวได้ไฟแช็กอะ
มีซองอันอยู่นี่อ่ะ
เออนั่นละ
เปียกน้ำ
ทั้งสองอันเลยเหรอ
ไวแล้ว
มันก็มีแค่นั้นเลย
ตอนนี้หมูเข้าที่แล้วต้องไปเฟรช
คำ
โอ้เติมเข้าไปอีก
ทิชชู่เหรอ
จุหมู
เอาไปดิทิชชู่นี้
ช่วยมันเลย
คนดูเยอะจัง
เฮ้ยตีแก้ว
หมูแล้วหูดับ
โอ้ดับเลยเฮียไฟ
จุหมูแล้วหูดับเลยทำเลยไหมสวัสดี
โอ้เป็นไงครับเดี๋ยวกินได้ยัง
พร้อมรับประทาน
ผมรับประทานแล้วครับ ชู
อีแต่
โอ้เป็นไงครับ
มึงจะทำอีก
ดังไฟ
เออกูเฮ็ดเอง
อีเดียเจียว
ชิมด้วย
อันนี้เลยข้าวคั่วโอ้ชิม
เชฟ ไซโคแฟมิลี่
ชิมด้วย เป็นไงครับ
ขี้แตก
ไม่ส้มอ่ะ
มีสม
ใส่มะนาว
ใส่น้ำตาลน้ำปลาอีก
มันจะเค็มนะกูว่าเค็มอยู่ดิ
<laughs> ลิ้นบ่คือกัน
ว่ามันไม่ถึงว่ะเพื่อน แต่ว่ามันมีมึงใส่ผงชูรสเยอะไป
ยังหวานผงชูรส
เนี่ย ส้มยัง ส้มมากแล้วใส่น้ำตาลมา
เป็นไงครับไฟมายัง
Very good
Very good สักหน่อยลามเข้าบ้าน
เอาโอ้ยถ้วยเล็ก
เอาละครับตอนนี้กุ้งสุกแล้วฮะ มีมือนุกโอ้โห
โอ้ชาโคนี่
มะเร็ง
อันนี้ดำแค่ข้างนอก
แล้วข้างใน
ไม่เลย
<laughs>
ไม่นี่คือไม่
เติมน้ำแข็ง
เจ้าของบ้านนู่น
ไม่เหลือ
เดี๋ยวผมเป็น
บาร์เทนเดอร์
ผู้จัดการด้านนี้เอง
โอ้คุยกัน
น้ำแข็ง
โอ้ปวดเขี้ยว
ดูกุ้งสุกนี่ดูไงครับ
เราต้องดูจากสี
ต้องเป็นสีอะไรครับด้านนอก
ถ้าไปทางภาคใต้เนี่ยมันจะบอกว่ากุ้งเคยสุก
อ๋อ
แบบนี้แหละ
นะอันนี้เพิ่งสุก
เหี้ยอะไรเนี่ย
กิบไม่ชัด ตัดออกตัดออก
ตัดออกอันนี้เอาไปตัดออก
เงียบกริบ
อันนี้กุ้งเขาได้จ่ายไหม
แม่นขอถุงหน่อยเอาไว้ใส่กุ้ง
โอ้หำกูเลย นั่นแหละชอบ
ไทยอินของตัวเองเลย
ของใครของมัน
อืม โอ้ดูรินครับรินเขาไม่
ใช้คำราม
ย่างกุ้ง
ได้จ่าย
ย่างกุ้งยังไงให้สุกตัวเดียว
มันไหม้ตอนนั้นกูเลี้ยวออกลองชิมดูเฉยว่าได้ไหม
อ๋อลองชิมดูด้วย ได้ไหมใครชิม
ทานวาซาบิมันนะเพื่อน คนกีรี
แน่ๆมีคุยกับกิ๊กคุยกับสาว
ใครนี่
โอ้โหสาวมาเป็นคลิป
21ซาเบง เออออกเลยเดี๋ยวถ่านก็เบาแล้ว
21 เดี๋ยวสารก็เบาแล้ว
บ้านมันสุกไหมนะดูหัวดูไม่หัวทิ้งเหรอ
หัวมัน
สูง
โอ้ยไอสัตว์หัวมันกรอบเข้าไปข้างในแล้ว
อ๋อสุกเกินไป
มันพอแล้วมึงก็ดูไฟหน่อย
โอ้ มันอันนี้ พอแล้วไอสัตว์มันสุก
เอาวางเลย พอแล้ว
เฮ้ยไหนบอกมึงทำงานร้านเนื้อย่าง
มึงทำงานปอกกุ้งเผาเลย
เฮ้ยกูนี่เจ้าของเก่า
ครับ
นะ
กูนึกว่าพริกหมึกย่าง
เจ้าของ
เออมันถือขากู
สมัยกูทำอยู่นั่นนะผิดทาง
เป็นใครบ้างพี่
มันมีที่คีบนะ
เป็นใครบ้าง
ทางบ้าน
ที่ข้างบ้านไงพี่เขาก็
เขาปาร์ตี้กันสองหลัง
ทำ
ปาร์ตี้มุสลิม
ปาร์ตี้
หลังนี้ก็ด้วยมั้ง
หลังถัดไปอีกก็
ใช่
หลังออกคู่
ปาร์ตี้เหมือนกัน
เป็นไงเป็นไง
สามหลังติดอะซอยเราอะ
อธิบายรสชาติฮะ
อร่อย
อืม ย่าง
กลางเฮียอะไรกูมีกลาง
บอกแล้ว
กล้ามติด
ในสายพันธุ์ใหม่เว้ย
อร่อยเลยเพื่อน
ต้องชิมไหมคุณ
อร่อยอร่อยแต่ว่า
ต้องทานคู่กับน้ำจิ้ม
นี่คานทุกกับน้ำเก๊กฮวย
มันมีที่คีบนะเพื่อนมึงวางไว้ข้างบนเนี่ยเราคีบออก
ออคาเฟ่
เออกูบอกมันแล้ว
มันยากมันขี้เกียจคีบไหม
เดี๋ยวกูทำเองมันนุก
เออ
เฮ้ยสลับที่กันสลับที่กัน
เออมึงมาเสิร์ฟ
ว่าไม่มันเอากุ้งขึ้น
บักกันมันถนัดซ้ายอยู่แล้วว่า
เออใช่ป่ะ
<laughs> จะบอกกับเหี้ยอะไรมึงก็มีกัน
เออ คาดไม่ถึง
เอาหินหายไปไหนน่ะ
ไอสัตว์
ลงไปข้างหลัง
ก้อนหินรองก็ไม่รองนะครับ
ไม่
ไม่มันอ่อนแล้ว
กูจะย่างทีละหนึ่งมีกี่คน
โอ้อันนี้ชิมก่อน
หก
กูยังไม่คู่ควรกับตอนนี้
กูจะย่างทีละ8ตัว
ตัวนี้เราไม่ค่อยไหม
เอาถุงมาด้วย
เอาแล้วเจ้าภาพปวดฟัน
เสียบน้ำ
ครับ
เออกูเห็นเหมือนยาง ไอ้นั้นมึงหลุดอยู่ติดพื้นกูไว้ไหนไม่รู้
ยางยืด
ยางดัดเขี้ยว
เออ
บอกแป้งมาขบคิวมากินหน่อย
อันหนึ่งที่มันเป็นยางเล็กๆอะใช่ไหม
ยางดึงฟัน
เฮ้ยเขาล่อขายแล้วลูกกุ้งเขาลูกกุ้งมาขาย
ของอะไรมาส่งไม่รู้อยู่ครับ
ของอะไรวะ ของใคร
ตอนนี้ล็อตใหม่กำลังลง
สงสารน้องน้องไม่ฟัง
นี่ครับฝีมือของนุกชีฮีบันดอน
นี่วิธี ใส่แก้วแล้วไม่ให้มันล้ม
เดี๋ยวเริ่มจะขี้มันก่อน
โอ้เสียงกรอบ
โซ่
โอ้โห
อย่างนี้
ขี้แตก
อะไร
ไม่สุกนะครับแบบนี้ไม่สุกครับ
ไม่สุกครับโอ้
เชฟไม่ขอชิม
เชฟไม่แดก
เชฟไม่ขอชิม
อันนี้
หัวยังใสอยู่
ต้องหัวขุ่น
หัวขุ่นที่อะไรหัวเหลือง
เห็นไหมแค่นี้พอแล้ว
โอ้
อันนี้เป็นสูตรทาง
บ้าน
ไปแล้ว
เรา
วันนี้มัน
ดังจุ๊บ
หมู่บ้านนี้เขาฉลองกัน
วันศุกร์หันษา
พยายามจิ้มหน่อยเค็ม
เขานับชื่อ
พูดหนักผงชูรสไปหน่อย
จิ้มอะไรวะ
อ๋ นับถือพระเจ้าได้
โอ้พระเจ้าเลย
วันขอบคุณพระเจ้า
ทำไมไม่มีไก่อันนั้น
แต่ง่วง
ไก่งวง
ช่วงนี้ติดโควิดไก่งวงไม่เกิด
ไปอีกแล้วครับ งับ โอ้ตอนนี้เชฟควันขโมงเลยตอนนี้
หมองหรือควัน
ไม่ต้องห่วงพวกคุณทานไม่เต็มที่เลยผมจะรังสรรค์ให้
โอ้รังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค
เป็นไร เค็มว่ะเค็มว่ะ
มึงเป็นคนทำไอ้สัตว์
เดี๋ยวรอเจ๊
มึงบอกเกลือใส่เลย
บกเกลือ
เดี๋ยวกินไปเรื่อยมันก็หายเค็ม
เอาน้ำตาลใส่
อ๋อ
ช่วยกันกินมันจะได้หายเค็ม
ไปอีกรอบ ไปพร้อมกันเลยครับไอ้สองคนนี้โอ้โห
เด็กชายปามี่
คุณนึกว่าแฝดไอ้เหี้ยไปตัดผมร้านเดียวกัน
ใครอยากกินไข่กุ้ง
ขี้แตก
ใครอยากกินไข่กุ้ง
มาเลยน้องนั่งเลย
ไม่ใช่
มาลองน้ำจิ้มนี้ว่าผ่านไหม
เฮ้ย
โอ้ ดูฮะ ฉ่ำๆเลยฮะ
ทำมือเองบ็อกเกอร์
เดี๋ยวฮะดู โฟกัสไหมฮะ ไม่โฟกัส
โอ้
คุณต้องชิมแล้วฝีมือผมเอง
มาที่บ้านหลังนี้ค่อยโฟกัส
กุ้งพวกนี้ผมเลี้ยงมากับมือผมเอง
ใช่ เขาจะเล่าประวัติกุ้งให้ฟัง
หมดเลยว่ะเหลือแค่นี้
จริงไหมเนี่ย
ปีรักกูนี่
หายแล้ว เต็มหลังเลยเพื่อนโทษโทษ
โอ้ฮอน
วันนี้หมดสองลังแน่นอน
โทษโทษ
แย่ไหมครับ
ไม่ได้แดก
เททิ้ง
หก
ไอ้อะความไอ้อะความ
นี่แหมเอาไว้ติดกำแพงแหม
เออ
เอาไว้ติดกำแพงเหรอเมื่อกี้มันเหรอ
เฮ้ยเตะแก้วอุ้ยนิดเดียว
ขนาดพวกมึงยังไม่เมาเลย
เอาไปตั้งตรงนั้น นี่ของกูมี
เดี๋ยวเดี๋ยว อันที่แช่หมดแล้วเหรอ
มาแล้ว
เอาไปอีกมันจะแช่ไม่ออกมาแดก
นี่ฮะ
ไม่เอามา
ดูฮะโฟกัส
ให้มันเย็นเลย
นะครับ
โอ้
พอแล้ว
ดู
ไปอีกสักสองไป
เต็มแล้วพอแล้วเอาไว้นั่นแหละพอแล้วเอาไว้นั่น
หนึ่ง คนกันนี้
ทำหน้ามีมทำหน้ามีม
โอ้เค็มอ๋อ
จิ้มเค็ม
นี่ครับโชมหน้าเชฟ
โอ้เค็มโอ้ปิดเลย
พอแล้วมึงจะใส่เยอะ
กูไม่ได้ใส่บางนุ่นใส่
โอ้ถ่ายฟัง
รุ่นในตำนานนะไม่กูบอกหมายถึงมึงอย่าจิ้มเยอะ
โอ้ไม่รู้ไงว่ามันจะฆ่าอะไรวันนี้เพื่อน
มา
โอ้
จนกัน
มีเชฟมาทำให้ถึงที่
เชฟบอกว่า
กูบอกเลยว่ามึงอย่าเอาไปไว้ใกล้เจ้เดิม
ย่าง โอ้ชนครับตอนนี้ดื่มครับ
เดิม
อะไรน้อง ไอ้น้อง
ดื่ม
โอ๊ย
โอ้ น้ำมนต์
น้ำมันเจริญพร
นุกมึงสวดแบบอันนั้นไหมในคลิปอันนั้นไหม
โอ้น้ำมันนั้นมันมีพริกแหมบอกเวน
มึงเอาแก้วมาก่อน
โอ้แสบเว้ย
น้ำมันมีพิษ
โมโหคือบ้า
แสบ
อะไรมึงจะเอาอะไรเสีย
เขาจะชนแก้วมึงอะไร
เอาอยู่
อ่ะ
แค่ความสิ ผมว่า ดูคอรัสให้กูเถอะ มันเอาเราแล้วมันสตอรี่ ไอ้เหี้ย แม่งกูเผลอไม่ได้กูนึกว่ามันนอน ปิดเพลงดิ
เราจะเป่า Happy Birthday แบบโควิดสไตล์
Happy New Year
เป่าเป่า
ทีนี้อวยพรนะอวยพร อันดับแรกต้องไป ทางที่ดีเจ
สาธุสาธุขอให้เพื่อนทุกคนมีเงินนะครับขอให้รวยประสบความสำเร็จในอาชีพการงานนะครับ
ไหนๆก็มีเงินแล้วพอจะมีสัก200ไหม
สาธุ
ขอให้เป็นมีเมียนะฮะขอให้กาวเจอคนที่ใช่
ขอมีเมียได้ไหมครับ
ขอให้
อย่างเช่นน้องเมย์
มีความสุขมากๆนะทุกคน
ขออวยพรให้ผมนะครับ
ขอให้ออมมี่เนี่ย เป็นที่สุดที่สุดในหาเงินถูกต้องอันนี้เนี่ยคือสิ่งที่
หาเงินมาแต่งเมียเร็ว
มีโอกาสก็แต่งซะออก
สำคัญที่สุด
ไป
มือ
Happy birthday
Happy birthday to you เป่าเลย
เฮ้ยอย่าพึ่ง
อยู่พ่อ
แก้วนี้ แกง
ไม่มีแตก
ชื่อมัน มันจองแก้วไว้แล้ว
มันมึงจะมาอยู่นี่
เฮ้ยเบียร์ไปไหนวะ
กูจะเก็บไว้มึงต้องได้มาแดกอีก
นี่ไง น้องสั่งอะไรน้อง ไปคาปูชิโน่ฮะ
มึงไม่เห็นยังไง
สั่งอันนี้หน่อย
จะมองว่าดีเนี่ยไอ้สปริงใช่ป่ะ
เสร็จแล้ว
นุ่มมากเห็นไหมมีคนน็อกแล้วเห็นไหม
เข่าไปหนึ่งที
ไอ้คน
อันนี้
ไม่ได้กู
การที่มันนุ่มเกินไปเราต้องมีคน
ไม่พอ เข่าไม่ใช่เข่าเหยียบหน้า
เหยียบหน้านุก
ทำผิดเยอะเหลือเกินแมตช์นี้ขออภัยจริงๆครับ
แหลกอย่างนี้แหละหนู แหลกอย่างนี้แหละมา
เหวียง
เบียงโอ้เบียง
มาเลย มาเรียกแล้วฮะเรียกเวดบาเรตมาเลย
โอ้
เรียกเลยฮะเรียกหัวหน้ามาเจอกันครับ
โอ้ no no
เอาไงเอ้ย
no no
ไม่เอาเองไป
no no
ให้ลูกน้องมาครับฮิสเลเตอร์ โค้ชไลน์ไปครับ
โอ้กูเหนื่อยไอ้เหี้ย
ไม่ได้เอาไอ้นี่
กูหนักใจจริงๆเลยไอ้สัส
เหนื่อย
เอาดิเอาดิอาร์ทรูธเอาเลยครับดับโย จัดการเลย ชก
บอยแบนด์
บอยแบนด์เอาเบียร์รถตัวเองดิ
ไป ไป
อืม
มึงต้อง ที่มึงไม่ไปนี่เครื่องแปดสูบก็ทำงานไม่ได้
อืม
มึงก็ใจมึงไหม เออครับ เอามึงไปนอนไทโกแฟมิลี่ก็ได้มึงจะได้ไปนอนที
อืม <laughs> นอนยิ้มหาเมียที
ไอ้เหี้ยนอนเยี่ยมเยี่ยเลยวะ ไป
นอนยิ้ม
พาไป เออนี่แหละจบจบก็กลับไป มึงพันกรอบกูไม่ได้ ลุก มึงปล่อย
อืม ปิดคลิปนะปิดคลิป ปิดคลิปปิดคลิป
ปล่อยเฮ้ยกูแหลกูนอนแม่ง
กูบอกมึงแล้ว มึงปิดคลิปดิ
อะไร นุก ไอ้เหี้ย
คลิปครับ
นุก แม่งนอน นุก ไอ้เหี้ยมึงอย่าแสดงกู
กูมีงาน
มีงานนี้เนี่ย
เดี๋ยว
กูดึงคอมึงขาดนะ เพื่อนรัก บอกแล้วมึงโก้งมึงอีกที่มึงโก้งกูเหี้ยอะไรวะ
เทเลทับบี้ได้เวลาสนุกแล้ว
มึงโก้งทำเหี้ยอะไร
มึงโกงทำไม
แม่ถามหากูไปกินข้าวร้านแม่มึงเห็นไหม
แม่ทำมา แม่โทรมา
แม่ถาม กูเหนื่อยแล้วเหี้ย
ลง ความ